สวัสดีครับ วันนี้ปัญญาจะมาประชาสัมพันธ์นะครับ มีงานพิเศษเข้ามานะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ปัญญาจะมาทำกิจกรรมตอนเย็นก่อนนะครับ อันดับแรกก็วัดอุณหภูมิก่อนนะครับ ใครที่รองานนะครับ บินเดือนเมษาแล้วก็เดือนมีนาคมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอปัญญาทำกิจกรรมแป๊บหนึ่ง เพื่อที่จะส่งให้ทางสคบแล้วก็ในกลุ่มไลน์ของเราได้ทราบนะครับ ว่าเราปกติ เป็นรอบสุดท้ายนะครับ รอบเย็น เดี๋ยวรอเครื่องวัดอุณหภูมิดังติ๊ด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 ก่อน นี่ ดังแบบนี้นะครับ 35.9 นะครับ ปุ๊บเนี่ยเราก็ถ่ายรูปส่งไปนะครับ เลขห้องของเราก็817ปึ๊บ แล้วก็วางให้เขาเห็นเนี่ยว่าเรา เท่านี้ เชื่อถือได้ มั่นใจได้ 100% โอเค แล้วก็ส่งเข้ากลุ่มไลน์ โอเค เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็มาว่ากันด้วยเรื่องนี้นะครับ เรื่องของงานนะครับ มีทั้งงานผู้หญิงและงานผู้ชายนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าสำหรับผู้หญิงนะครับ รับแค่อายุไม่เกิน 30 ปีบริบูรณ์นะครับ ตั้งแต่ 20 ปีถึง 30 ปีบริบูรณ์นะครับ ส่วนงานจะเป็นอะไรนั้นต้องถามทางผู้จัดการอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า ให้ส่งรายชื่อกับเบอร์โทรศัพท์มาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทางผู้จัดการจะโทรกลับไป แล้วก็ถามจากผู้จัดการได้เลยนะครับ แต่ส่วนงานผู้ชายอะผมทราบ 100% แล้วก็รู้ดีมากเลยครับ ตอนนี้ก็กักตัววันที่ 8 แล้วสำหรับตัวผมนะครับ เดี๋ยวมีงานให้ดูนะครับ มีหลายตำแหน่งมากเลยนะครับ ไปงานก่อสร้างสนามบินเถาหยวนอาคาร 3 นะครับ อยู่เขตเถาหยวนนะครับ เป็นโครงการของรัฐบาล ต้องการคนเดินทางด่วนนะครับ พร้อมฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วจำนวน 2 เข็มนะครับ อย่างน้อย นายจ้างซัมซุงนะครับของเกาหลี อันนี้นายจ้างเป็นของเกาหลีนะครับ ต้องการพนักงานชาย 300 คนนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ 1 ช่างไม้ 2 ช่างปูน 3 ช่างเหล็ก 4 ช่างเชื่อม 5 กุ๊ก 6 ผู้ช่วยกุ๊ก 7 ล่ามนะครับ ก็มี 7 สาขานะครับที่ให้เราเลือกนะครับ ใครสนใจเป็นงานไหนนะครับ ก็ ทิ้งชื่อเบอร์โทรศัพท์ใน inbox ของปัญญามานะครับเดี๋ยวปัญญาจะส่งไปให้ทางบริษัทนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่างานนี้ เป็นงานก่อสร้างแต่ว่างานผู้ช่วยกุ๊กกับงานกุ๊กเนี่ยเขาเป็นโควต้าเดียวกันกับก่อสร้างนะครับแต่จริงๆเราไปทำงานในครัวไม่เกี่ยวกันกับก่อสร้าง แต่อยู่ในแคมป์เดียวกันอะ เพราะว่าเราก็ทำงานทำอาหารใช่ไหมล่ะแล้วก็พอคนงานพักทานข้าวเขาก็มาทานข้าวกันแบบนี้ครับ ค่าแรงนะครับ 25,250 เหรียญไต้หวันนะครับตีเป็นเงินไทยก็ 30,000 กับ 300 บาทนะครับเป็นยาคิดให้ดูเมื่อวานคลิปเมื่อวานนี้ แล้วก็ จะบอกก่อนว่าชุดแรกบินมาแล้ววันที่ 14 ธันวานะครับแล้วก็ชุดที่ 2กำลังจะเดินทางเร็วๆนี้ชุดที่2เนี่ยคือเต็มแล้วนะครับกำลังจะเดินทางประมาณวันที่ 10 มกราคมนะครับ แล้วก็ชุดที่3เนี่ย จะเดินทางประมาณเดือนมีนาคมนะครับก่อนช่วงสงกรานต์นะครับ ไม่ว่าประเทศเราจะปิดหรือไม่ปิดนะครับโครงการนี้ก็ยังดำเนินต่อไปนะครับเพราะว่าทางไต้หวันขอมาแล้วนะครับคนที่ได้โควต้าตรงนี้ก็จะเดินทางต่อไปเหมือนเดิมนะครับถึงประเทศไทยจะปิดหรือไต้หวันจะปิดก็แล้วแต่นะครับ สนใจนะครับ inbox มาที่Facebook ปัญญานะครับ Facebook ดอกไม้สีทองนะครับขอโทษพูดผิดชอบพูดผิดตลอดเลย ดอก แป๊บนึงนะฮะข้าวมาส่ง ขอบคุณครับ อาหารมาพอดีเลยนะครับ ใครสนใจก็ inbox มาครับก็ที่ Facebook นะครับดอกไม้สีเหลืองนะครับเป็น Facebook นี้นะครับ Facebook นี้เฟซเดียวนะครับไม่มีเฟซอื่นนะครับเฟซอื่นคือปลอมนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ชื่อปัญญาทานใสนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังและรับชม